สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 27 นะครับ เมษายน 2024 นะครับ ก็เป็นอื่นใดไม่ได้นะครับ AFC U23 Asian Cup ณ ประเทศกาตาร์ 2024 นะครับ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับ คลิปนี้ก็แอดจะเอารอบรองชนะเลิศนะครับ วันวอเวลานอก็ตามนี้เลยครับ สนามเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับ ดูในถ่ายทอดสดเอา หรือว่าหาดูตามช่องได้นะครับ ก็อินโดนีเซียพบกับอุซเบกิสถานนะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 29 3 ทุ่มเราจะได้รู้ว่า ทีมไหนจะได้ไปโอลิมปิกก็นัดนี้เลยฮะ เอา1ใน3ทีมนะครับ เอ้ย โทษที่เอา3ใน4ทีมนี่แหละ ไปอัตโนมัติเลย ก็อินโดนีเซียเราในวันจันทร์ถึงวันอังคารนะฮะ ถึงเที่ยงคืนเราจะรู้ว่า2ทีมที่จะไปแน่นอนเนี่ย เป็นใครบ้าง แอดเชียร์อินโดนีเซียให้เข้าเอาชนะบท ด้วยวิธีการของโค้ชเกาหลีใต้อ่ะเขาเคยคุมทีมชาติชุดใหญ่ของเกาหลีใต้มาก่อนเนาะ ก็คว่ำบ้านเกิดตัวเองมาเรียบร้อยแล้วคว่ำอุซเบย์อีกสักหน่อยหนึ่งจะเป็นไรไป ให้อินโดนีเซียได้เข้ารอบไปโอลิมปิกสักทีหนึ่ง แอดเชียร์เต็มที่ครับอินโดนีเซีย อาเซียนบ้านเรา แล้วก็คู่ที่2นะครับเที่ยงคืนครึ่ง นะครับตรงขึ้นต่อกับวันอังคารนะฮะ ประเทศอิรักพบกับประเทศญี่ปุ่นนะครับอิรักเจอญี่ปุ่นนะฮะ มันสูสีอ่ะคู่นี้แอดออกในรูปประสบการณ์รูปแบบวิธีการตั้งเรียนทีมนี่แหละญี่ปุ่นนี่แหละครับน่าจะได้ไป อัตโนมัติแต่อิรักก็มาดีนะครับตัวยุโรปล้วนๆเลยส่วนอินโดนีเซียเนี่ยก็มีผสมผสานลูกครึ่งนู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะแยะเขาไปบ่มไว้นะฮะ แถวแถวเนเธอร์แลนด์แถวแถวนั่นแหละแถบนั้นแหละ ก็ ค่อนข้างจะแข็งโป๊กนะครับแข็งโป๊กเลย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ประสบผลสำเร็จในฟุตบอล AFC ชุดใหญ่เขานะครับแล้วกับฟุตบอลโลกเขาจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่ว่าเนี่ยมันมาส่งผลตรงนี้แหละฮะ ก็มันเป็นชุดเดียวกันนะครับ เขาก็ให้เด็กเขาแบกมาแล้วผสมผสานกันมาแล้วมาส่งผลตรงนี้โอ้พัฒนาได้โค้ชเกาหลีใต้บอกว่าชุดนี้พัฒนาได้ตามนั้นครับ แอดเชียร์อยู่แล้ว ก็วนมาหาบ้านเรานะฮะในยุคของท่านมาดามแป้ง <coughs> โอ้ยแอด <coughs> มีคลิปหนึ่งนั่นแหละที่แอดทำไว้ตั้งแต่เลือกตั้งนายกสมาคม ตั้งแต่ท่านสมยศ บอกว่า มีบางสโมสรต้องการที่จะ ให้เขาลงสมัครอะไรประมาณนี้โอ้โหแอดตกใจมากเลยพอสุดท้ายท่านไม่สมัครมีมาดามแป้งมาคะแนนลอยลำเลยครับเอกฉันท์เลยครับลอยลำโป๊กเลยครับ แอดดีใจมากเลยหวังว่าท่านมาดามแป้งนายกสมาคม ฟุตบอล แห่งประเทศไทยของเราท่านจะสร้างเซอร์ไพรส์ในทัวร์นาเมนต์ใดทัวร์นาเมนต์หนึ่งนะโอ้โห ก็แหมไม่มีอีกแล้วครับไม่มีอีกแล้วที่ ที่เราจะร่วมกันผลักดันไปให้มัน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยขอโอลิมปิกเที่ยวหน้าก็ได้ฟุตบอลโลกเที่ยวหน้าก็ได้หรือว่าเอาเที่ยวนี้ก็ได้เอาให้จำๆเลยอะไรประมาณนี้ ก็ เริ่มต้นมาเนี่ยเราจะเห็นในการทำงาน ของสมาคมนะครับ รวดเร็วแอดใช้คำว่ารวดเร็ว แต่แอดได้ฝากนิดนึงนะครับ สมาคมต้องเป็นใหญ่กว่าสโมสรนะครับสมาคมต้องเป็นใหญ่แต่สโมสรดึงหรือให้สโมสรกับสมาคมทำงานไปด้วยกันได้แล้วก็ให้ผู้ที่ออกคำสั่งก็คือสมาคมนะครับ สมาคมเท่านั้นไม่เอาแบบยุคก่อนอะไรประมาณนี้ยุคก่อนนะ แอดไม่รู้แต่ว่ายุคนี้หวังว่าจะเป็นเมื่อมันมีแนวทางที่ชัดเจนการทำงานมันก็จะไปต่อได้ครับ ก็ แอดหวังว่านักเตะเรานะฮะจะส่งออกไปค้าแข้งที่ประเทศญี่ปุ่นเยอะๆอะไรประมาณนี้เจลีกเนี่ยแอดก็นำเสนอทุกอาทิตย์นะฮะ อาทิตย์นี้แอดก็จะนำเสนอแต่จะเสนอไม่บ่อยก็เสนอไปอาทิตย์ครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ เพื่ออย่างน้อยให้มันกระตุ้นความรู้สึก ว่า อยากให้นักเตะทีมชาติไทยเรา หรือนักเตะไทยเราไปอยู่ใน J1 J2 J3 อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4-5 คนนะแอดเห็นอยู่ ก็หวังว่าในอนาคตจะไปเยอะนะครับไปค้าแข่งที่นั่นเยอะๆหรือไปเกาหลีใต้ก็ได้ เงี้ย หรือไปประเทศซาอุก็ได้ถ้าเป็นไปได้นะซาอุหรือว่ากาตาร์หรือไปก็ได้ครับเพื่อ เราจะได้มีแนวทางในการรับมือในทัวร์นาเมนต์ต่างๆได้ครับหรือถ้าไปยุโรปได้ยิ่งดีครับแอดโอ้โห สุดยอดแล้วก็ ไม่ต้องดึงเข้ามาในไทยลีกนะครับนักเตะยุโรปให้เขาบ่มอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าสมมุติว่า มีทัวร์นาเมนต์แจ่มๆเราก็ดึงเข้ามา ประมาณ ช้างน้อยเอราวัณนี่นะเอราวัณกานิเย่นะดึงเข้ามาช่วยอะไรประมาณนี้แหมแอดลุ้นนะถือว่า เชียร์เต็มที่ครับช่องแอดเชียร์เต็มที่เลยครับอ่ะ สำหรับรอบรองชนะเลิศตามนี้นะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้เราจะได้รู้แล้วก็แอดก็ฝากเชียร์อินโดนีเซียด้วยนะครับผมก็ไม่รู้จะเชียร์ใครก็เชียร์อินโดนั่นแหละพวกอุซเบย์อิรักญี่ปุ่นเนี่ย เขาแนวหน้าอยู่แล้ว ก็อินโดบ้านเราเนี่ยครับแถบอาเซียนบ้านเราเนี่ยไม่รู้จะเชียร์ใครเมื่อวานนี่ก็ เวียดนามก็ตกรอบไปแล้วแพ้อิรักไปดังนั้นก็เหลือแต่อินโดนีเซียนะครับที่เข้ามา ก็สำหรับคลิปนี้อ่ะสวัสดีครับ